ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แต่ลดความเสี่ยงได้ค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าใครคิดจะลงทุนแล้วก็คุณต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า ตัวคุณนั้นรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน ความเสี่ยงที่พัดกำลังพูดถึงคือ 1. เสี่ยงที่เงินจะหายไปทั้งหมด รับได้ไหม ถ้ารับไม่ได้อย่าเข้าการลงทุนแบบนี้ ส่วนใหญ่การลงทุนที่เงินจะหายเนี่ยก็เท่าที่เราเห็นในข่าวเยอะๆนะคะ ให้ผลตอบแทนที่สูงเวอร์วังอลังการ วันนี้ธุรกิจส่วนใหญ่ทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 15 20 30%ค่ะ ถ้าเขาสามารถให้ผลตอบแทนคุณได้เวอร์เวอร์นะคะ ให้ฉุกคิดเลยค่ะ ว่าเงินคุณอาจจะสูญหายได้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ระดับปานกลางค่ะ แปลว่าวันนี้คุณต้องหาผลตอบแทนที่มัน make sense ค่ะ ผลตอบแทนที่ make sense เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 10 ถึง 20%ไม่เกินนี้นะคะ อันนี้คือเสี่ยงปานกลาง อาจจะได้เงินต้นคืน หรืออาจจะได้ดอกเบี้ยตามที่เขาแจ้งเข้าใจไหมคะอ่ะอันดับสุดท้ายค่ะ เสี่ยงน้อยที่สุดเสี่ยงน้อยที่สุดส่วนใหญ่ก็จะไปตกที่ช่องเงินฝากในบัญชี เงินเราไม่หายไปไหนแน่นอน และเงินเราก็ไม่เพิ่มขึ้น และเงินเราก็มีแต่จะลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะสนใจเรื่องการลงทุนคอมเมนต์ไว้ค่ะปรึกษาได้ค่ะ